เอาเป็นว่าสรุปคือเราเองเป็นคนที่อ่านเรื่อง ชนกลุ่มน้อยในเขมรมาก็พอสมควรนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดรัตนคีรีเนี่ยมันมีเรื่องของ ความลำเพิบ แล้วที่ฉันเสียใจจนทุกวันนี้คือหนังสือเล่มนั้นนะดิฉันไม่สามารถที่จะกลับไปหามันได้อีก เป็นบันทึก ของ มิชชันนารีที่ ที่อยู่ในกัมพูชาในยุคอินโดจีน ตอนปลายแล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยทำไมคน เอ่อชุมชนของฝรั่งเศสจึงไปอยู่ในเขต เอ่อรัตนคีรี จริงๆเขาไม่ได้คิดว่ารัตนคีรีเป็น เป็นเขตของกัมพูชานะคะ คือ คือมันเป็นอินโดจีนไงคะ แต่ว่ามันมีฝรั่งเศสเนี่ยมาอยู่ในรัตนคีรีไม่น้อยทีเดียว เพราะว่ามัน มันมีปรากฏการณ์ธรรมชาติของบึงแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบึงที่สวยงามมาก เป็นบึงชื่อว่าบึงยักษ์ล้อมในภาษาเขมรก็คือหมายถึงยักษ์ที่โอบ ล้อมแปลว่าโอบ ล้อมอะค่ะ แล้วก็ยักษ์ก็คือยักษ์ แล้วบึงแห่งนี้มันเป็นเกิดขึ้นจาก volcano volcano lake มัน มันเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ เป็น พันปีมาแล้วหรือเปล่าไม่ทราบ แต่มันทำให้ น้ำที่มีที่อยู่ในแอ่งของ ของบึงแห่งเนี้ย คือมีความกว้างประมาณไม่ไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะ ประมาณแปดร้อยเมตร ดิฉันเคยว่ายข้ามนะคะ ดิฉันเป็นโรค เกือบตาย ไว้ไว้ค่อยคุย เดี๋ยวไม่ไม่สำเร็จเรื่องเรื่องบึงอันนี้ เอ่อ คืออยู่ๆมีคนมาชวนว่ายก็ว่าย ดิฉันเป็นโรคปุบปับ แล้วกว่าจะข้ามจากจุดหนึ่งไป จากจุดที่เราลงมือว่ายไป มัน ยิ่งไปกลางบึงมันจะยิ่งเหมือนกับมีแรงดูดนะคะ เพราะว่าความลึกของมันเป็นร้อยร้อยเมตรเลย เคยมีคน คือหมายถึงว่าพวกนักสำรวจอะเคย ดิ่งลงไปเพื่อสำรวจว่าข้างล่างมันมี มันมีเอ่อ วัตถุธาตุอะไรบ้างอะค่ะ ซึ่งมันลึกมาก มันลึกจนมันเป็นกรีนเขียว แล้วรอบๆนั้นในปีสัก ทศวรรษที่เก้าสิบปลายๆเนี่ย มันยังไม่มีสัตว์อะไรที่มากมาย มันอาจจะ เรารู้สึกได้ว่ามันมีสัตว์ที่เล็กมากที่ดำรงชีพอยู่ เช่นปลา ปลาที่มันเป็นลูกปลาขนาดเล็กๆมากๆที่มันเกิดจากตะไคร่น้ำรอบๆ หรือว่าหอยขนาดเล็กๆ แล้วถ้าเป็นเมื่อสมัยอินโดจีนธรรมชาติตรงนี้มันคงจะสวยงามมาก แล้วก็ในรอบๆของยักษ์ล้อมก็คือมีชาวชนเชียด ชาวตุมพวน ชาวจราย ชาว อะไรอยู่แถวๆนั้น ทีนี้ถ้าเขาสำรวจในตอนนั้น เขาพบชาวมองตัน มองตันยาเนี่ย เขาก็ต้องบันทึกไว้ใช่ไหมคะ แต่มันไม่พบอะค่ะ มันไม่พบชาวมองตันยาเนี่ย แล้วหนังสือเล่มนี้ดิฉันอ่านในช่วงที่ใช้ชีวิตอยู่ในพนมเปญสัก สักระยะหนึ่งเพราะต้องไปยืมในห้องสมุดมาอ่าน สิ่งที่เราจำจากการอ่านแล้วเราประทับใจซึ่งตอนนั้นเราอ่านภาษาฝรั่งเศส คือเราอยู่พนมเปญแล้วเราก็เรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยแล้ว พอถึงเวลาเราก็ใช้ห้องสมุดเขาฟรีเราก็ไปยืมมาได้ เราก็ เราก็ได้อ่านตรงนั้นอ่ะมันจะมีแบบ คืออุปนิสัยของนัก นักบวชคาทอลิกก็จะต้องบันทึกทุกวันนะเป็นไดอารี่แล้วก็ เรื่องที่เขาบันทึกก็คือภูมิอากาศเตสเตสเพียบ ทัศนียภาพแล้วก็ ภูมิศาสตร์ของของเขต รัตนคีรีตรงนั้น มันก็เลยทำให้เราเกิดความรำเพิบ และจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับมองตัญญาที่เข้ามารุกในเขตแดนกัมพูชาส่งโดรนเข้ามาเนี่ย มันเลยทำให้เรา มันเลยทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้ ขอบันทึกสำรองไฟล์ไว้หน่อยนะคะ ดิฉัน ดิฉันคิดว่ามันน่าจะเกิดอะไรที่มัน เป็นเรื่องที่ ที่ไม่ได้กล่าวหาเวียดนามแต่ว่า ความที่เกิดมองชนเชียดมองตันยานขึ้นมาดิฉันก็ต้องไปอ่านชนเชียดหรือว่าชนกลุ่มน้อยของเวียดนามอีกว่ามีประมาณสักเท่าไหร่ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุ อะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้มันก็เลยทำให้เรา ได้รับรู้ว่า เออ ในประมาณ สี่ห้า กลุ่มชนเผ่า คือมีเป็นร้อยนะในเวียดนามแต่หมายถึงว่า สี่ห้า กลุ่มก็คือชนเผ่าที่เป็นชาวไต ชาวไตลาวกลุ่มไตลาวกลุ่มเขมรซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่นะอยู่ทางตอนใต้คือข่าวชาวกัมพูเชียกรอมนั่นเอง รวมทั้งมีกลุ่มของแบบทิเบตด้วย อันนี้เขาคงจะแบบมีมีการ แบ่งจำแนกตามลักษณะของ ภาษา มากกว่า แต่ก็ไม่เห็นมีระบุว่ามองตัญญานี่คือชนกลุ่มไหนนะก็ คือไปอ่านก็อ่านจากเล่มเมื่อกี้อะค่ะเล่มที่เอามาให้โชว์ดู อ๋อรวมทั้งเข้าไปในวิกิพีเดียคือเราก็อยากจะดูซิว่า มองตัญญามันอยู่ตรงไหนของประเทศนี้ หรือในวิกิพีเดียเนี่ยเขาพูดถึงชนแยกมาเป็นชนเผ่า ของชนกลุ่มน้อยในเวียดนามแต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดของชื่อของ ชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ แต่เอาเป็นว่าเราไม่เคยได้ยิน แล้วเราเพิ่งมาได้ยินชาวชาวมงตัญญาเนี่ยกลายเป็น ปัญหาของกัมพูชามาประมาณปีสองปีที่ผ่านมา แล้วมาปีนี้ปีที่การเลือกตั้งอ่ะมันอุตรินะ อุตริส่งโดรนได้ยังไงอ่ะ คือดูเหมือนเป็นชนเผ่าที่ไม่มี ไม่สามารถคืออยู่ในประเทศเวียดนามเองก็เหมือนกับว่าถูกอัปเปหิอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะต้องแบบ รุกเข้ามาในเขตกัมพูชาเพื่อที่จะมาลี้ภัยบ้างอะไรบ้างแล้วชาวเขมรก็พยายามผลักดันไป อันนี้มันมันเกิดขึ้นเหมือนกับไม่ต่างจากที่ชาวเอ่อรัฐบาลเวียดนามเนี่ยเคยขอให้กัมพูชาช่วยเหลือชาวกัมพูเชียกรอม ช่วยเหลือปัญหาชาวกัมพูเชียกรอมพูดผิด ปัญหาที่รัฐบาลกัมพูชาเกิดขึ้นกับชาว เขมรชนกลุ่มน้อยของตัวเองที่อยู่ทางเวียดนามตอนล่างเนี่ย มาจากมาจากที่ชนกลุ่มเนี่ยซึ่งยึดโยงกับพุทธศาสนาอย่างมาก ก็ต้องการจะใช้อัตลักษณ์ของตัวเองทางภาษาทางการเสรีภาพในการบวชในการดำรงดำรงอยู่ทางศาสนาทีนี้ความที่เวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์ ก็พยายามที่จะเข้าไปเอ่อคล้ายๆกับไม่ให้ คล้ายๆกับใช้กฎหมายของตัวเองอย่างรุนแรงคือในทศวรรษหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เรื่อยมาถึงปีสองพันเนี่ยมี มีลักษณะถึงจับเจ้าวาดระดับสูง เป็นพระกัมพูเชียกรอมนี่ติดคุกรวมทั้งพระหนุ่มๆทั้งหลายนะ ดิฉันดีใจที่ ประเทศเรามีเสรีภาพ ตรงที่ว่า ท้ายที่สุดก็มี มีพระกัมพูเชียกรอมอยู่บ้างที่สามารถ อพยพหรือลี้ภัยหรือเปล่าไม่ทราบหรืออย่างไรไม่ทราบในประวัติของท่าน แต่ว่าท่านเข้ามาศึกษา ในระดับ ของระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ซึ่งเราไม่ได้สนใจเรื่องระบบการศึกษาสมัยใหม่นะที่ท่านสามารถเข้ามาลี้ภัยแต่ว่าท่านอาจจะเป็นในแนวที่ว่าในระหว่างที่ท่านรอลี้ภัยอยู่หรือท่านศึกษาหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าท่านได้รับการ การ ช่วยเหลือให้อยู่ใน ในเมืองไทยเพื่อที่จะศึกษาไม่ว่าจะเป็นในสาขาศึกษาศาสตร์หรือพุทธศาสตร์ใดๆก็ตามในในเมืองไทยอ่ะ ทำให้มีพระบางรูปที่เป็นพระกัมพูเชียกรอบเนี่ยได้ทำวิทยานิพนธ์ ที่เกี่ยวกับเรื่อง อิสรภาพของ พระเขมรในเวียดนามทางตอนล่างจริงๆไม่ได้ใช้หัวข้อแบบนี้นะคะแต่เป็นเรื่องของหัวข้อในเรื่องของการศึกษามากกว่าการศึกษา พุทธศาสนาของพระกัมพูเชียกรอม แล้วเราก็ถึงได้ได้ได้รู้เข้าไปว่าอ๋อ ท่านลำบากอย่างไรบ้างแต่เดิมทีเราไม่เรามารู้เรื่องนี้เอา ในปัจฉิมแล้วนะคะ ปัจฉิมคือตอนที่เรากลับมาเมืองไทยแล้วเรา เอ่อมีโอกาส เข้าไปหยิบยืม หนังสือ ซึ่งจริงๆก็เอาเข้าจริงก็ไม่ได้ยืมก็ต้องอ่านจาก จากอีเมลอิเล็กทรอนิกส์เอาแต่ประเด็นก็คือว่า ก่อนหน้านี้ในยุคกลางหรือ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยเราได้เห็น พระ กัมพูเชียกรอมที่เป็นชนกลุ่มน้อยอพยพเข้ามาในพนมเปญแล้วก็อยู่ตามวัดวาต่างๆนั้น แล้วถูกรัฐบาลเขมรเองรัฐบาลที่ปกครองโดยระบอบฮุนเซนเนี่ยได้ ได้จับกุม ส่งกลับ ให้ไปรับโทษทันในในเวียดนามนี่คือการช่วยเหลือกัน ของสองประเทศนี้ที่ปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อยและมันเห็นชัดเจนแล้วว่าจริงๆกัมพูชาได้ซองคุณก่อนได้ให้ ได้ให้ความช่วยเหลือต่อต่อฮานอยมาก่อน ไม่ใช่แต่เรื่องของ ชนกลุ่มน้อยของเวียดนาม กลุ่มที่เป็นชาวเขมรแล้วเราเรียกว่าเขมรล่างหรือกัมพูเชียกรอม แต่ สักประมาณปีก่อนปี สองพัน เนี่ยฮุนเซนก็ยังเคยจับกลุ่ม ชาวเวียดนามเองที่หนีเล็ดลอดเข้ามาชาวเวียดนามที่โปร โปรอเมริกันหรือว่าโปรระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแล้วหนีเข้ามาแล้วฮุนเซนก็สร้างสถานการณ์ ที่จะเป็นการจับกุมแบบ จับกุมแบบกวาดล้างอ่ะกวาดล้างในพนมเปญแล้ว เป็นการ กระทำที่แบบสร้างความตื่นตกใจให้กับคนพนมเปญมากและคนพนมเปญก็อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก็คือว่าดิฉันตื่นขึ้นมาวันหนึ่งแล้วก็รู้สึกพนมเปญมันเงียบมากแล้วเราไม่รู้อะไรเลยจนกระทั่งเพื่อนบ้านมาเคาะบอกว่า คือเขาต้องการอยากจะรู้ว่าเราอะ จะไปไหนจะทำอะไรแล้วคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ จากนั้นก็เล่าให้เราฟังแต่กว่าเราจะรู้อีกวันสองวันจากหนังสือพิมพ์ที่ตีพิมพ์เนี่ยมันมันก็ยังไม่ไม่เข้าใจนะว่ามันทำไมต้องไปกวาดล้างคนคนกลุ่มนั้นทำไมต้องฆ่าสังหาร วิธีล่าสังฆ่าสังหารก็คือมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหมือนกับพวก เขมรป่าดง ออกมาสร้างสถานการณ์แล้วก็ถูกสังหาร ซึ่งเรามารู้แบบนี้ในทีหลังนะแล้วชาวเขมรเองพอ อ่านข่าวอะไรเหล่านี้ก็ ก็ไม่ยี่ละเขามองว่าคนกับคนเหล่านี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่คนอ่ะ คือเขาไม่ได้มองเห็นคุณค่าของชนกลุ่มน้อย ของ คนที่ ไม่ได้พูดภาษาหรืออาจจะพูดภาษาเดียวแต่ไม่รู้เรื่องในภาษาเขมรก็มีมากนะคะ คือเป็นชนกลุ่มน้อยของเขาก็มีภาษา ภาษาของเขาเองแต่ถูก ถูก ถูกใครก็ไม่รู้ให้มาสร้างเป็นสถานการณ์ว่าก่อกบฏขึ้นมาในในเมืองหลวงแห่งนี้แล้วก็เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา แล้วเราก็ยังไม่แตกฉานว่ามันเกิดเหตุการณ์กวาดล้างครั้งนั้นเพราะอะไรกระทั่งว่ามันมี สองสามปีต่อมา รัฐบาลอเมริกันก็พยายามที่จะช่วยเหลือกลุ่มที่ถูกจับกุมกวาดล้างเข้าไปอยู่ในคุก ที่เวียดนามแล้วก็ ใน บางคนก็ ก็เป็นทั้งลูกครึ่งเวียดนาม เอ่อ เวียดนาม อะไรอ่ะ คือต้องเข้าใจนะคะว่า ยังมีชาวกัมพูชา ที่ถือสัญชาติกัมพูชาอเมริกัน แต่จริงๆเขาเป็นเวียดนาม อะไรแบบเนี้ย มันมี มันมีคนกลุ่มเหล่านี้อยู่ แล้วก็พอเวลาจะ ติดคุกติดอะไรขึ้นมา คน คนเหล่านี้บางคนก็เป็นเขมร แต่จริงๆได้เผอิญตอนที่หนีออกไปประเทศที่สาม หนีไป แล้วไปดัน อยู่ในเรือลำเดียวของ เวียดนาม ก็ติด ไปเป็นโพยเวียดนาม แล้ว บางคนก็คือชาวจีน เขมรจีน เขมรจีน เขมร เวียดนาม เขมร แล้วก็หนีออกไปนอกประเทศ แล้วก็กลับมา แล้วคนเหล่านี้ถูกกวาดล้างในปีนั้น เหมือนกับเป็นการกำราบกันเลยว่า เฮ้ย เองอย่าสร้าง องค์กรอะไรแบบนี้ในประเทศนี้ แล้วทางรัฐบาลฮุนเซนก็ ให้ความช่วยเหลือต่อ ระบอบของฮานอยแบบนั้น เพราะว่า เขา เขา เขามาทาง ระบอบเดียวกันมาก่อน ฮุนเซนเองก็ไม่ปราณีปราศัยกับ ชาวเขมรกลุ่มน้อยที่เป็นกัมพูเจียกรอมและเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าเป็นนักบวช คือแตกพ่ายไปเลย แล้วก็ตอนหลังมานี้ชาวเขมรที่เป็น นักบวชเป็นพระกัมพูเจียกรอมเนี่ยจะจะเข้ามาอยู่ในเขมรในกัมพูชายากลำบากมาก ยากมากกว่าที่ชาวเขมรด้วยกันเองบอกว่าถ้าเป็นชาวเวียดนามเข้ามาอยู่ในกัมพูชาเนี่ยมันจะง่ายกว่าชาวกัมพูเจียกรอมที่มี เลือดเนื้อเชื้อไขเขมรด้วยซ้ำที่จะมาอยู่ เพราะไม่งั้นคุณจะถูกกวาดล้าง สาเหตุก็เพราะว่า ระบอบฮุนเซนเองก็ไม่ไว้วางใจพระเหล่านี้เป็นพระ ที่ไบรท์ที่โปรด้านการเมืองเป็นพระที่แถวหน้าแล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าแปด หรือตั้งแต่ปี สองพันเศษนิดๆพระกลุ่มนี้ก็ออกมาโปรเทสหรือออกมาต่อต้านระบอบฮุนเซนใน ทุกการเลือกตั้งอะ นำโดยพระเขมรที่มาจากพระกัมพูเจียกรอม เพราะฉะนั้นจากสาเหตุมงตัญญาเนี่ยดิฉันก็เลยรู้สึกว่าเออนี่เป็นการส่องคุณ หรือว่า ทดแทนบุญคุณ มีคุณต่างตอบแทน